สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาแนะนำเป็นรถเก๋ง ฮอนด้า Civic ตาโตนะคะ รถยนต์ปี 97 ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1,600 ซีซี หัวฉีดนะคะ พวงมาลัยเป็น power คันนี้เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ใช้เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนเลยค่ะ เบนซินนะคะทุกท่าน แอร์เย็นกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ภาษีพรบเดือนกรกฎาคมปี 65 ค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ทรงสวยค่ะทุกท่านล้อแม็กทั้ง 4 ล้อนะคะ สีสันรอบคันก็ตามในรูปเลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 47,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไปใช้งานได้เลยนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ฮอนด้า Civic ตาโตค่ะทุกท่าน ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ พิกัดดูรถได้ที่ตรงข้ามอำเภอวังน้อยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ สนใจสามารถโทรไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถ้าถูกใจยังไงนัดดูรถนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ